สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกหินอิฐปูนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกนี้นะคะ นี่เป็นพวกต้นไม้นะคะอ่าก็จะเป็นน่า พี่เคยรู้ว่ามันน่าจะเป็นไอ้น่ะ นั่นแหละแต่ก็ไม่อยากบอก นะเป็นอย่างนี้พี่ชอบแต่พี่ลองหยิบให้ดู นี่นะ แล้วก็เป็นเป็นอะไรไม่รู้ อ๋อนี่นะ นี่เป็นรถของ นี่นะรถสต็อกคัน รายละเอียดข้างหลังก็จะประมาณนี้ ถ้ารีวิวไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษด้วยค่ะเพราะวันนี้พี่รีบมาก นี่นะแล้วก็ เสาตึกไฟฟ้า สูงอะไร หอหอ ที่ แปะกับประ ค่ะวันนี้พี่ พี่กลัวคิดว่าคลิปมันจะยาวเกิน นะ นะคะ ค่ะยังพี่ดูแล้วแบบ มันก็จบ แล้วก็เป็นเลย นะ นี่ ก็จะเป็นถ้วยรางวัลนะคะไม่รู้รางวัลอะไรพี่ก็ไม่รู้อะ แล้วก็เป็นห้อง พี่พาไปดูค่ะ นะคะ นะคะดูเลยค่ะ นี่แล้วก็เป็นบรรยากาศแล้ว ตึกรถ ที่จะมาทำแบบนี้นะ ดูดิ หมุนที่น้องๆยังไม่เคยดูนะน้องๆก็จะได้ดู ฮะ ไม่เห็นพี่เลยตั้งแต่พี่คลิปแกล้งพี่ที่แกล้งออกกันค่ะ ก็เคยพี่จะเนี่ยทำตัวเลย นะคะ จะมาหาที่แนะนำตัวให้ทุกคน ฟังนะคะ พี่ชื่อเด็กพัชรพรเหนียวดำ เป็นแม่พี่เป็นเพื่อนกับ แม่ของออกันนะคะก็เลยรู้จักกันอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนญาติกันแต่ไม่ใช่นะคะ แล้วก็มาเล่นด้วยกันบ่อยๆก็รู้จักกันเหมือน ญาติอะค่ะแต่ไม่ใช่นะคะ นี่นะคะ มีพี่มี channel ทำร่วมกับชื่อว่านาเดียแอนนานา channel dot i i wing นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ด้วยนะคะ ตามจริงค่ะ นะ รถ นี่สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะบายบาย จิ นี่นะ